สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านที่รับฟังผ่านพอดแคสต์และช่องทางอื่น ๆ ระยะนี้มีข่าวข้อพิพาทชายแดนระหว่างประเทศไทยและกัมพูชา ที่กำลังเป็นที่สนใจในเวทีโลก และในวันนี้เราได้รับเกียรติจากอาจารย์โรเจอร์ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์สงคราม สวัสดีค่ะอาจารย์โรเจอร์ วันนี้ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาพูดคุยกับอาจารย์ค่ะ อยากจะขอความรู้จากอาจารย์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์สำคัญของกัมพูชา โดยเฉพาะสงครามเขมรแดง และอยากให้อาจารย์ช่วยเชื่อมโยงกับบทบาทของสมเด็จฮุนเซน ในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยค่ะ
สวัสดีครับคุณวิภา ยินดีเป็นอย่างยิ่งครับ เป็นหัวข้อที่สำคัญและมีความซับซ้อนทีเดียวครับ
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มต้นที่จุดกำเนิดของเขมรแดงเลยได้ไหมคะ เกิดขึ้นเมื่อไหร่ และมีปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้กลุ่มนี้ขึ้นมามีอำนาจคะ
จุดกำเนิดของเขมรแดงหรือพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชา สามารถย้อนไปได้ถึงช่วงทศวรรษ 1950s ครับ โดยได้รับอิทธิพลแนวคิดคอมมิวนิสต์จากเวียดนามและจีนเป็นหลัก ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เขมรแดงเติบโตและเรืองอำนาจมีหลายประการครับ ประการแรกคือความไม่มั่นคงทางการเมืองภายในของกัมพูชาเอง ทั้งความขัดแย้งระหว่างกลุ่มการเมืองต่างๆ และเสถียรภาพของรัฐบาลที่อ่อนแอ ประการที่ 2 คือผลกระทบจากสงครามเวียดนาม โดยเฉพาะการทิ้งระเบิดของสหรัฐอเมริกาในกัมพูชา เพื่อทำลายเส้นทางลำเลียงของเวียดกง ซึ่งสร้างความเสียหายรุนแรง และความไม่พอใจต่อต่างชาติ ให้กับชาวกัมพูชาอย่างมาก เป็นช่องทางให้เขมรแดงใช้ในการปลุกระดมผู้คน ประการที่ 3 คือการสนับสนุนจากต่างประเทศ โดยเฉพาะจีนและเวียดนามเหนือในช่วงแรก ที่มองว่าเขมรแดงเป็นพันธมิตรในการต่อต้านสหรัฐ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วการขึ้นสู่อำนาจของเขมรแดงเกิดขึ้นเมื่อไหร่ และสมเด็จฮุนเซนเข้ามามีบทบาทในช่วงไหนของเหตุการณ์บ้างคะ
เขมรแดงใช้ยุทธวิธีแบบสงครามกองโจร และค่อยๆ ขยายอิทธิพลไปทั่วประเทศ จนกระทั่งในเดือนเมษายนปี 1975 หลังจากที่สหรัฐถอนทัพออกจากเวียดนาม และรัฐบาลของนายพลลอนนอล ที่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐก็ล่มสลายลง เขมรแดงก็สามารถเข้ายึดกรุงพนมเปญได้สำเร็จในวันที่ 17 เมษายน 1975 นั่นคือจุดเริ่มต้นของระบอบเขมรประชาธิปไตย ภายใต้การนำของเขมรแดง สำหรับสมเด็จฮุนเซนนั้น ท่านเข้าร่วมกับเขมรแดงตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ 1970s ครับ โดยมีบทบาทเป็นผู้บัญชาการระดับภูมิภาค แต่เมื่อระบอบเขมรแดงเริ่มเผยความโหดร้ายและนโยบายสุดโต่ง ท่านก็เริ่มไม่เห็นด้วยกับแนวทางดังกล่าว
พอเขมรแดงขึ้นสู่อำนาจ สิ่งแรกที่พวกเขาทำคืออะไร และนโยบายหลักของพวกเขาคืออะไรคะ
หลังจากยึดอำนาจได้สำเร็จ สิ่งแรกที่เขมรแดงทำคือการอพยพประชาชนออกจากเมือง พวกเขาบังคับให้ชาวเมืองทุกคน รวมถึงผู้ป่วยในโรงพยาบาล อพยพไปอยู่ตามชนบทเพื่อทำนาและสร้างสังคมเกษตรกรรมตามอุดมการณ์ของพวกเขา นโยบายหลักของเขมรแดงเรียกว่า ปฏิวัติสังคมนิยมแบบก้าวหน้า หรือปีศูนย์หรือ Year Zero โดยมีเป้าหมายที่จะสร้างสังคมคอมมิวนิสต์บริสุทธิ์ ปราศจากชนชั้น และปราศจากอิทธิพลจากต่างชาติ พวกเขายกเลิกระบบเงินตราทรัพย์สินส่วนตัว ศาสนา และแม้กระทั่งสถาบันครอบครัว ผู้ที่มีการศึกษา ปัญญาชน ข้าราชการเก่า หรือผู้ที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติจะถูกพิจารณาว่าเป็นศัตรูของระบอบ และถูกกำจัดอย่างไร้ความปราณี
ผลที่ตามมาจากการปกครองของเขมรแดงเป็นยังไงบ้างคะ และสมเด็จฮุนเซนมีจุดเปลี่ยนอย่างไรในช่วงนี้คะ
ผลที่ตามมาคือหายนะครั้งใหญ่ครับ ช่วงเวลาตั้งแต่ปี 1975 ถึง 1979 ซึ่งเป็นช่วงที่เขมรแดงปกครองประเทศ ถูกเรียกว่าทุ่งสังหารครับ มีการสังหารหมู่ประชาชนผู้บริสุทธิ์จำนวนมาก ทั้งจากการประหารชีวิต ความอดอยาก การใช้แรงงานหนักเกินกำลัง และโรคระบาด ประมาณการว่ามีชาวกัมพูชาเสียชีวิตไปกว่า 1.5 ถึง 3 ล้านคนจากประชากรทั้งหมดประมาณ 8 ล้านคนในขณะนั้น มันเป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์มนุษยชาติครับ ในช่วงนี้เองสมเด็จฮุนเซน ซึ่งเริ่มไม่เห็นด้วยกับนโยบายที่โหดร้ายของเขมรแดง ได้ตัดสินใจหลบหนีไปยังประเทศเวียดนามในปี 1977 เพื่อขอความช่วยเหลือในการต่อต้านระบอบเขมรแดงครับ
แล้วอะไรคือจุดสิ้นสุดของการปกครองของเขมรแดง และบทบาทของสมเด็จฮุนเซนในตอนนั้นคืออะไรคะ
จุดสิ้นสุดของการปกครองของเขมรแดงเกิดขึ้นในปี 1979 ครับ โดยมีสาเหตุหลักมาจากความขัดแย้งกับประเทศเวียดนาม เวียดนามไม่พอใจกับที่เขมรแดงโจมตีชายแดน และสังหารชาวเวียดนาม รวมถึงปัญหาผู้อพยพชาวกัมพูชาที่หนีตายเข้าไปในเวียดนามจำนวนมาก ในเดือนธันวาคมปี 1978 เวียดนามจึงตัดสินใจส่งกองทัพขนาดใหญ่เข้าโจมตีกัมพูชา สมเด็จฮุนเซนซึ่งอยู่ในเวียดนามในขณะนั้น ได้ร่วมมือกับกองทัพเวียดนามในการโค่นล้มระบอบเขมรแดง กองทัพเวียดนามสามารถขับไล่เขมรแดง ออกจากกรุงพนมเปญได้สำเร็จในวันที่ 17 มกราคม 1979 และจัดตั้งรัฐบาลใหม่ที่สนับสนุนโดยเวียดนามขึ้นมาแทนที่ ซึ่งสมเด็จฮุนเซนก็มีบทบาทสำคัญในการจัดตั้งและบริหารรัฐบาลใหม่นี้ด้วยครับ
หลังจากนั้นเขมรแดงหายไปเลยไหมคะ หรือยังคงมีบทบาทอยู่ และสมเด็จฮุนเซนมีบทบาทต่อเนื่องอย่างไรคะ
แม้ว่าเขมรแดงจะถูกขับไล่ออกจากอำนาจแล้ว แต่พวกเขาก็ไม่ได้หายไปไหนครับ พวกเขายังคงต่อสู้แบบกองโจรตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา และได้รับการสนับสนุนจากบางประเทศที่ต่อต้านเวียดนาม รวมถึงจีนและสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามเย็น ความขัดแย้งในกัมพูชายังคงยืดเยื้อต่อไปอีกหลายปี สมเด็จฮุนเซน ในฐานะผู้นำคนสำคัญของรัฐบาลใหม่ที่ได้รับการสนับสนุนโดยเวียดนาม ได้พยายามฟื้นฟูประเทศและสร้างเสถียรภาพทางการเมือง แม้จะต้องเผชิญกับการต่อต้านจากเขมรแดง และกลุ่มต่อต้านอื่น ๆ จนกระทั่งมีการลงนามในข้อตกลงสันติภาพปารีสในปี 1991 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการสันติภาพภายใต้การดูแลของสหประชาชาติ และนำไปสู่การเลือกตั้งทั่วไปในที่สุด ผู้นำเขมรแดงหลายคนถูกจับกุม และดำเนินคดีในศาลพิเศษกัมพูชา
ขอบคุณอาจารย์โรเจอร์เป็นอย่างสูงเลยนะคะสำหรับข้อมูลที่ละเอียด และช่วยเชื่อมโยงกับบทบาทของสมเด็จฮุนเซน ได้อย่างชัดเจนทำให้ดิฉันเข้าใจถึงประวัติศาสตร์อันซับซ้อนนี้ได้ดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ยินดีครับ